สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pepee ThaiFin Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เปเป้ก็จะพาเพื่อนๆไปชมตลาดของฟินแลนด์กันนะคะว่าเป็นยังไง สวัสดีทักทายจากฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวเปเป้จะไปถ่ายบรรยากาศในตลาดในเก้าป่าให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ Pepee ThaiFin Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เป้ก็จะพามา ให้ดูไอ้เก้าป่าให้ดู ตลาดของที่นี่นะคะ ก็เหมือนแบบห้างบ้านเรานี่แหละ ว่าเขา มีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ อันนี้แตงกวา อันนี้ก็มะเขือเทศ วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนนะคะ อันนี้ดอกไม้ อันนี้ดิน ด้านนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะคะ มันก็จะมีไม้เละเนี่ย เมื่อนี้ก็ไม้เละ97ถึงเราก็ เอาไปชั่งถึงมันจะออกราคามา นี่นะคะ ไอ้นี่ก็คือสมมติว่า ในแผนกผักนะคะ ในผักผลไม้เนี่ย ตรงเนี้ย เราก็ไปหยิบมาแล้วก็มันก็จะมีไม้เละ มีไม้เละแล้วก็เราก็มากดมันจะเอาราคาออกมานะคะ เนี่ยนะเราเอามาใส่ กล้วยก็ไม่เละ30นะเราก็มาชั่งแล้วก็กดไม่เละ30มันก็จะราคามาแบบเนี้ย อันนี้71เซนนะคะแล้วก็ติด อันนี้ก็เป็นแผนกไข่ไก่มีหลายแบบเนี่ยจะเป็นแพ็คแบบเนี้ย มีทางแบบ บ้านเรานะนี่ไข่ไก่ แล้วก็มีแบบสีขาวด้วยแต่ก็เป็นไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่เป็ด เนี่ยค่ะอุ้ยไม่ใช่ มันจะเป็นสีขาว ข้างใน เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ นี่ไม่ใช่ไข่เป็ดนะนี่เป็นไข่ไก่แต่เขาฟอกเปลือกมันก็เลยสีขาว มีไล่ราคาเนี่ยนี่คือแผนกไข่ อันนี้ก็แผนกถั่ว รวมๆแล้วก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละแต่ที่นี่เขามันจะแบบว่าต้องชั่งเอา ของแล้วก็ไปชั่งราคาเอง ไอ้นี่ผัก ไอ้นี่ก็คล้ายๆเหมือนเอาไปใบโหระพาไม่แน่ใจบ้านเรา เหมือนกันเลยกับบ้านเรา ที่ฟินแลนด์ช็อกโกแลตมาเลย โอ้โหพอใกล้คริสต์มาสถึง ดูช็อกโกแลตทั้งนั้นเลย ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฝ่ายนูกับเครื่องดื่ม ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็จะมีของคริสต์มาส อันนี้ก็ผัว เนี่ยค่ะ